ปีนี้ก็ อยากที่จะพูดในหัวข้อว่าสานสร้างทางไทยนะคะ สานสร้างทางไทยเนี่ย จะเน้นไปในเรื่องของ งานสถาปัตยกรรมไทยซึ่งเป็นศิลปะประจำชาติ ของเราเอง ซึ่งทางด้านสถาปัตยกรรมไทยนั้น เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าในเรื่องของทางศาสตร์นั้น จะต้องมีความมั่นคงแข็งแรงมีประโยชน์ใช้สอยเข้าไป ประโยชน์ใช้สอยได้เข้าไปทำงานได้ แล้วก็ทางด้านสถาปัตยกรรมไทยเรานั้นไม่ใช่แค่ประโยชน์ใช้สอยอย่างเดียว เราจะต้องมีในเรื่องของทางศิลปะด้วย เป็นศาสตร์ที่รวบรวม งานศิลปะที่เราบอกว่า ช่าง10หมู่ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่10หมู่นะคะมากกว่านั้น10ปะนี่ เป็นศิลปะนะคะเป็นศิลปะของทางไทยเราที่เราถือว่าเป็นช่าง10หมู่ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรม หรือว่าจะเป็นงานประยุกต์ศิลป์ต่างๆเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในงานสถาปัตยกรรมไทยทั้งหมดเลย นะครับ เวลาอย่างกับต่างชาติหรือพวกเราเองเราจะไปตามวัดวาต่างๆศิลปะสถาปัตยกรรมไทยนั้น เขาก็มาดูกันตามวัดวาต่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญของประเทศชาติเราควรที่จะทนุบำรุงส่งเสริมให้ ศิลปะประจำชาติของเรา ปรากฏได้อยู่ตลอดไปแล้วซึ่งงานสถาปัตยกรรมไทยนั้น บางท่านบอกว่าที่อาคารสถาปัตย์ต่างๆเนี่ย ว่าเป็นงานที่ศิลปะที่ตายแล้วซึ่งไม่ใช่ เราเป็นงานที่งานสถาปัตยกรรมไทยมีวิวัฒนาการ ต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ จนกระทั่งจนปัจจุบันนี้ ก็ไม่ใช่เหมือนของเก่าเรามีวิวัฒนาการมีพัฒนาการตลอดไป มีพัฒนาการทั้งทางด้าน วัสดุก่อสร้าง เทคโนโลยีใหม่ๆเพราะฉะนั้นรูปแบบต่างๆไม่ใช่ลอกของเก่า แต่เราจะต้องศึกษาแล้วก็มีพื้นฐาน ที่เป็นงาน สถาปัตยกรรมไทยของเราตั้งแต่โบราณมาถ้าเรามีพื้นฐานแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปประยุกต์ ให้เป็นสมัยใหม่ขึ้นมาได้ตามประโยชน์ใช้สอย แล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือทาง มหาวิทยาลัยศิลปากรนั้นได้ชื่อว่า งานทางด้านศิลปะ ของไทยเราเนี่ย เป็นเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเลย นะคะมหาวิทยาลัยก็ควรจะส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตย์หรือโบราณคดีหรือแขนงอื่นๆซึ่ง งานสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยเป็น งานชิ้น มีชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยเราควรจะบำรุงรักษาไว้ด้วย ที่เนื่องจากว่าที่จะพูดนี่จะหนักไปในทางที่ว่าสถาปัตยกรรมไทยแต่ที่ได้เรียนไว้ตอนแรกแล้วว่าสถาปัตยกรรมไทยนั้นเป็นที่รวมของศิลปะ ของช่างต่างๆเอารวมกันอยู่ในงานนี้เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนให้ ผู้ที่สนใจนะคะหรือว่านักศึกษาหรืออะไรเนี่ย เข้ามา ฟังมาให้กำลังใจแล้วกันนะ <laughs> เรามาคุยกันจะมีอะไรจะซักถามหรืออะไร ก็ จะ มีการ มาคุยให้ฟัง แล้วก็ที่สำคัญอีกอันก็คือเวลานี้นี่ก็ มหาวิทยาลัยศิลปากรก็มีสถาบันศิลปะสถาปัตยกรรมไทยเฉลิมพระเกียรติ งานของสถาบันของมหาวิทยาลัยนั้นเราก็จะเป็นงานที่รับ เรื่องของงานทางด้าน ต่างๆอย่างที่เอ่ยมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะ รับ มาทำงานทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ได้ทำมาแล้ว ปีกว่า2 ปีนี่ก็เป็นงานขยาย แบบขยายและ ออกแบบลวดลายของงานสถาปัตย์ ของที่ วันที่จะพูดนี่ก็จะมีขยายแล้วก็ไปทำงานของงานของหลวงตามหาบัวที่ วัดเกศศิริคุณที่ เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยมีเจดีย์มีวิหารแล้วก็มีลวดลายต่างๆ ก็มีการขยาย งานเท่าของจริงเลยนะคะแล้วก็มีการใช้วัสดุใช้อะไรที่ ไม่เหมือนปกติเท่าไหร่เพราะนั้นจะมีรายละเอียดต่างๆก็จะนำมาคุยให้ฟังด้วยนะคะ ก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจมาให้กำลังใจแล้วกันนะคะ ก็จะมีทั้ง ที่ฟังด้วยถ้าเผื่อโควิด -19 มีดีขึ้นแล้วก็คงจะ มาฟังได้แยะหน่อยไม่งั้นก็ต้องเป็น ทาง ออนไลน์นะคะการที่ ได้รับเชิญให้มาเป็นผู้ที่มาพูดในวันอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะ เพราะนั้นถือว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติของ ตัวดิฉันเองด้วยเป็นอย่างมาก ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่เสนอชื่อผู้กรรมการคัดเลือกและผู้ที่มี ส่วนร่วม ทุกท่านด้วยนะคะที่เลือกขึ้นมารู้สึกภาคภูมิใจในการที่จะได้มาพูดใน วันสำคัญคือวันที่ 15 กันยายนซึ่งเป็นวันอาจารย์ศิลป์พีระศรีด้วยนะคะ ก็ภาคภูมิใจมากและขอบคุณมากค่ะ